Living Experience by LALIN วันนี้จะพามาดูโครงการ Lanceo Crib เทพารักษ์บางนา บางปลา บ้านเดี่ยวบ้านแฝดโครงการใหม่ เดินทางสะดวกใช้ถนนบางนาตราด ทางพิเศษบุรพาวิถี ใกล้เมกะบางนา จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ มาพบกับมาร์คอีกแล้วนะครับในรายการ Living Experience by LALIN นะครับผมวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่โซนเทพารักษ์บางนาครับผมตรงนี้มีโครงการใหม่ของลลินครับเพิ่งมาเปิดเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่ามีอะไรน่าสนใจ แต่ก่อนที่จะเข้าโครงการครับ เดี๋ยวพาแวะไปทานข้าวร้านอาหารใกล้ๆโครงการกันก่อน เดี๋ยวไปดูเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ก่อนที่จะพาไปดูโครงการนะครับผมเดี๋ยวผมขอแวะกินข้าวที่ร้าน 82 Concept ก่อนนะครับ location ของที่นี่เนี่ยดีมาก ๆ เลย ใกล้เซ็นทรัลวิลเลจสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็ใกล้มาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิด้วยครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรน่ากินกันบ้างไปตามผมเข้าไปเลย จากร้านอาหารเมื่อสักครู่ขับรถแป๊บเดียวก็มาถึงโครงการ Lanceo Crib เทพารักษ์บางนา บางปลา บ้านที่นี่ออกแบบสไตล์ฝรั่งเศส ดูหรูหรา มีบ้านให้เลือกทั้งบ้านเดี่ยวและบ้านแฝด นอกจากตัวบ้านเขาจะสวยงามแล้วนะครับ เขายังโดดเด่นด้วยทำเลนะครับ สามารถใช้ถนนเทพารักษ์ ถนนบางนาตราด ถนนสุขุมวิท ถนนตำหรุบางพี ใช้ทางด่วนบูรพาวิถี ถนนวงแหวนกาญจนา ห้างสรรพสินค้านะครับ ก็อย่างเมกะบางนา เทสโก้โลตัสบางพี บิ๊กซีบางพี มาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิครับ โรงพยาบาลนะครับก็ยังมีโรงพยาบาลจุฬารัตน์3โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์โรงพยาบาลไทยนครินทร์สถานศึกษาก็ยังมีโรงเรียนสาธิตบางนา โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ มหาวิทยาลัยหัวเฉียว มอเอแบคครับผม และในอนาคตนะครับเส้นทางของนี้ครับก็จะมีเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีบางปูใกล้กับตัวโครงการนี้ด้วยครับถือได้ว่าเป็นทำเลที่มีศักยภาพมากๆครับ เราก็มาอยู่ที่โครงการ Lanceo Crib เทพารักษ์บางนาบางปลานะครับผมโครงการที่นี่เขาก็จะมีทั้งบ้านเดี่ยว บ้านแฝดครับผมมีทั้งหมดอยู่ 4 type เดี๋ยววันนี้นะครับเราพามาดู type ที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่กันครับที่มีชื่อว่าคานครับผมเป็นบ้านเดี่ยว 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำกับ 2 ที่จอดรถมีพื้นที่ใช้สอย 174 ตารางเมตร ซึ่งออกแบบตัวบ้านเนี่ยให้ดูลงตัวสวยงามมากๆ และที่สำคัญใครที่มีรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยต้องชอบตรงนี้แน่ๆเลย เพราะว่าเขามีจุดชาร์จ EV Charger นะครับสำหรับใครที่ใช้รถไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถมาใช้ตรงนี้ได้ครับผมเปิดประตูเข้ามานะครับก็จะเจอกับโซน living area ขนาดใหญ่ครับที่วางโซฟาได้ตัวใหญ่ ๆ เลย ใครที่มีครอบครัวเยอะเนี่ยสามารถมา สั่งสรรค์มาปาร์ตี้อะไรตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับก็จะเป็นในโซนของรับประทานอาหารครับ ก็สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ ข้างๆนี้ก็สามารถทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์ได้ครับผม ถัดไปจากเคาน์เตอร์บาร์นะครับก็จะเจอกับมุมครัวครับผมสามารถ built-in เป็นครัวขนาดใหญ่ได้ครับผมใครที่ยังไม่พอไม่จุใจ อยากทำครัวไทยที่กลิ่นแรงๆเพิ่มเติมเนี่ยก็ไป built-in ที่ข้างหลังก็ได้ครับ ถัดมาจากห้องครัวนะครับ ข้างๆก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่าง ห้องน้ำชั้นล่างครับก็มีขนาดที่ใหญ่กำลังดีเลยครับผมสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย และไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ครับก็จะมีห้องอเนกประสงค์ด้านล่างครับสามารถปรับเปลี่ยนตามการใช้งานได้ ใครที่มีพ่อแม่ที่ไม่สะดวกเดินขึ้นบันไดก็ทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้ หรือวัยรุ่นทำเป็นห้องเล่นเกม หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ทำเป็นห้องอ่านหนังสือก็ได้เช่นกันครับ เดี๋ยวพาไปดูชั้น 2 กันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ขึ้นมาที่ชั้น 2 แล้วครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโถงบันไดขนาดใหญ่ครับ มีช่องแสงที่ได้รับแสงจากภายนอกเข้ามาเนี่ยได้แบบเต็มๆเลยนะครับ ข้างบนนี้นะครับเขาก็จะแบ่งเป็นห้องนอนครับอยู่ 3 ห้อง เดี๋ยวพาไปดูห้อง Master Bedroom ห้องแรกกันครับ ห้อง Master Bedroom นะครับเราก็สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้ จริงๆอ่ะมองข้างนอกอ่ะดูแบบ ดูใหญ่แล้วนะ เข้ามาเนี่ยดูกว้างกว่าข้างนอกอีก เราสามารถวางเตียงอย่างนี้ได้เลยนะครับผมข้างๆตรงนี้ห้อง Master Bedroom ก็จะมีระเบียงด้านหน้าครับ ไว้รับ ลมชมวิวยามเช้ายามเย็นอะไรพวกนี้เราก็มา take view ด้านนอกได้ครับ ส่วนถัดมานะครับเราก็ไปดูที่มุม walk-in closet กันครับผม มุมนี้นะครับสาวๆก็น่าจะชอบครับผมเพราะว่าเขาสามารถ built in ตามตัวอย่างอย่างนี้ได้เลยนะ จุเสื้อผ้าได้แบบ จัดเต็มเลยครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะ เครื่องแป้งวางตรงนี้ครับ ช่องแสงธรรมชาติอยู่ตรงนี้ ส่วนไฮไลท์ของห้องนี้ครับอยู่ที่ห้องนี้เลย มีห้องน้ำในตัวครับ เขาก็จะมีฉากกั้นมาให้เรียบร้อยแล้วครับผมแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งชัดเจน ห้องน้ำของเขานะครับ ก็มีขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอน 2 ห้องนอน 3 กันครับ ด้านนู้นครับ ห้องนอน 2 นะครับผมก็อยู่ที่บริเวณ ด้านท้ายตัวบ้านนะครับ กว้างมากๆ เราสามารถทำเป็นห้องนอนลูกๆก็ได้ มีโต๊ะอ่านหนังสือโต๊ะ อะไรต่างๆ อยู่ตรงนี้ได้หมดเลย ตรงนั้นก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า อันนี้ก็จะเป็นเตียงครับ อันนี้วางเป็นขนาด 3.5 ฟุตให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ยังมีพื้นที่เหลือๆเลยครับ เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งที่อยู่ด้านหน้าตัวบ้านนะครับ ห้องนี้เขาจะได้เป็นช่องแสง ตัวหน้าบ้านเพิ่มเติมครับผมตรงนี้เลย อันนี้ก็ทำเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งให้ดูเป็นตัวอย่างครับ ตรงนี้เขาก็จะมีช่องแสงอย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้เนาะ ก็มีช่องแสงขนาดใหญ่จากหน้าตัวบ้านครับ แล้วก็ข้างๆตรงนี้ครับผม ใครที่มีลูกแค่คนเดียวเนี่ยก็สามารถทำเป็นห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์เพิ่มเติมก็ได้นะครับ ส่วนห้องน้ำของที่นี่นะครับ อยู่ตรงกลางตัวบ้านตัวนี้เลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำที่ห้องนอน 2 กับห้องนอน 3 ครับมาใช้ร่วมกันได้ก็มีขนาด กว้างครับ สามารถทำธุระส่วนตัวอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับผมและนี่ก็เป็นฟังก์ชันของแบบบ้านคานที่พามาดูในวันนี้ครับผม นอกจากภายในตัวบ้านนะครับทางโครงการเขาก็ยังมี Executive Clubhouse มีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสมีสวนส่วนกลางให้ลูกบ้านได้ใช้งานได้อย่างครบครันนะครับผมและนี่ก็เป็นรายละเอียดของโครงการ Lanceo Crib เทพารักษ์บางนาครับที่ผมพามาดูในวันนี้ โครงการที่นี่จะมีทั้งบ้านเดี่ยว บ้านแฝดราคาเริ่มต้นเพียง 3.99 เท่านั้น ใครที่สนใจนะครับแวะเข้ามาดูโครงการกันได้เพราะว่าเขามีส่วนลดพิเศษสำหรับเปิดโครงการใหม่นะครับและวันนี้ครับทางทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ